ตายตาย ปาด โอ้ ตามาท่องเที่ยวดีเถอะวะเนาะ พระลานหินอย่างใหญ่เลยวะ ปาด โอ้ ปาด โอ้โทษโทษโทษ โอ้ กว้างดีเว้ย เอ้ามีทางรถอีกตัวตัวนั่นแหม
นี่ทางรถไถมันมีทางลงอยู่
เออเพิ่นลงไสวะ หึ ไสต้นผักหวาน โอ้ คือยอดใหญ่แท้พี่มา มีคนกล้าไปเก็บเนาะ
อืมมันเป็นตามีงู
ว่า ตาย้านเถอะเว้ย สุดหินน่ะ หน้าผา โอ้ หน้าผาหน้าผา ส่องเบิ่งหน้าผาก่อนโอ้ย้านตกว่ะ โอ้ บ่แม่นต่ำ บ่แม่นต่ำต่ำเด้เนี่ยบ่แม่นต่ำต่ำเด้เนี่ย
นี่เขามาหาพี่ได้ไหมมา
เว้ย เป็นตาย้าน พู้นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งพุ่นเพิ่นเอิ้นอิหยังฝั่งทางพุ่นน่ะ บ้านวงเวียนปาด